สวัสดีครับ รีวิวชิวๆ episode สิบสาม episode นี้ค่อนข้างที่จะ special เลยนะครับ เพราะว่าแอดเพิ่งจะได้รองเท้ามาใหม่ล่าสุด ซึ่งเป็นรองเท้าที่เรียกได้ว่า สร้างความตะลึงงึงงันให้กับแอดได้มากพอสมควรเลยนะครับ เพราะเป็นรองเท้าแบรนด์ของประเทศจีนนะครับ แอดไม่ได้ตะลึงที่เป็นรองเท้าจากประเทศจีนนะครับ แต่ตะลึงเพราะความเทพของมันครับ เนื่องจากอะไรครับ มันราคาเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ แต่อยู่ในกลุ่มของ Super Shoe นะครับ ซึ่งรองเท้าคู่นี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีแพ็คอย่างไรบ้างมาดูกันครับ แหมต้องบอกเลยครับว่าแบรนด์ Be ใหม่นะครับหรือ Be Myself เป็นแบรนด์ที่เกิดจากความคิดของกลุ่มนักวิ่งที่อยู่ในชมรมนะครับ ซึ่ง Be ใหม่เนี่ยมีแนวคิดที่ต้องการที่จะทำรองเท้าวิ่งเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยสามารถไปวิ่งในสวนสาธารณะอย่างมีความสุขนะครับ ซึ่งเจ้าตัวท็อปของรองเท้าแบรนด์ Be ใหม่คือตัว สี่สิบสอง Carbon Plus เนี่ยเป็นรองเท้าที่แพ็คมาด้วยเทคโนโลยีที่ไม่แพ้รองเท้า Super Shoes ที่ราคา เจ็ด จ็ดถึงแปดพัน ขึ้นไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าที่ทำมาจากโฟม พี แว็กซ์ ชั้นดี ซึ่งเป็นโฟมที่มีการพัฒนาโดยใช้เทคโนโลยีไนลอน สิบสอง ใส่เข้าไปเพื่อให้รองเท้ามีการคืนแรงที่ดีมากขึ้นนะครับ แผ่นคาร์บอนที่มีการออกแบบที่ไม่เหมือนกับชาวบ้านนะครับ เพราะใช้เทคโนโลยีที่ใช้แนวคิด ซีซอนะครับ ก็คือให้รองเท้าเนี่ยมีการส่งแรงเหมือนไม้กระดกนะครับที่ดีดเราไปข้างหน้าโดยที่เราไม่ต้องออกแรงเลย ทาดา เจ้า BMAI สี่สิบสอง Carbon Plus รองเท้าที่เป็นรองเท้า Super Shoes จากประเทศจีนนะครับ มาในกล่อง ก็เรียกว่าจะเรียกกล่อง มาในถุงดีกว่า เอ่อ หรือมาใน มาในถุงกันกระแทกครับ ต้องบอกว่ามาในถุงกันกระแทก อืม มันกันกระแทกได้ดีมากนะครับ เพราะมันเป็นถุงที่มีการอัดลมมานะครับ แต่ถุงที่ทำให้มันเป็นกล่องนะครับ ไซส์ที่เราได้คือไซส์ สี่สิบสอง ยูโรนะครับ หรือ แปดจุดห้า ยู เอส นะครับ หรือเทียบเท่ากับไซส์จีน ยี่สิบหกจุดห้า เซนติเมตรนะครับ แม่ต้องบอกเลยครับว่ากล่องบรรจุภัณฑ์ของแบรนด์ BMAI สี่สิบสอง เค เนี่ยเป็นบรรจุภัณฑ์ที่แปลกใหม่ล้ำอวกาศมากนะครับ ซึ่งมันเป็นถุงกันกระแทก สอง ชั้นนะครับ อ่า เมื่อเราเปิดถุงออกมานะครับ ถุงด้านนอกก็ข้างในก็จะไม่มีการพ่นสีอะไรนะครับ เป็นการถุงอัดลมกันกระแทกอย่างดีมานะครับ อ่า มาดูถุงด้านในกันจะเป็นสีดำนะครับ อ่า มีการกระแทกเหมือนกัน พอเราดูข้างในก็จะเห็นรองเท้าที่ถูกแพ็คเข้ามานะครับ ไม่มีกระดาษห่อนะครับ ถุงกันกระแทกมาอย่างดีเลยครับ มีการอัดก๊าซเข้าไป อ่า ออกมาแล้วนะครับ เจ้า BMAI สี่สิบสอง เค Carbon Plus สีแดงร้อนแรงมากเลยนะครับ สัมผัสแรกบอกได้เลยครับว่าเบามากครับ รู้สึกได้ถึงความเบาเหมือนไม่ได้ถืออะไร เหมือนถือรองเท้าแตะดีกว่าครับ ค่อนข้างที่จะเบามากเลยครับ production ต่างๆ ถือว่าทำออกมาได้ดูดีเลยนะครับ รองเท้าที่ทำออกมาได้มีหน้าตาหล่อเหลาพอสมควรเลยทีเดียวเชียว แอดรู้สึกได้เลยว่าเป็นรองเท้าที่ดีมากคู่หนึ่งครับ จริงอยู่สินค้าที่ผลิตมาจากประเทศจีน น่าจะเป็นสินค้าที่ไม่ได้มีคุณภาพสูงอย่างที่เราเข้าใจกัน แต่ประเด็นนี้ไม่ได้สามารถนำมาใช้ได้กับเจ้าตัว BMAI สี่สิบสอง Carbon Plus รองเท้าตัวนี้มีจุดกำเนิดจากความคิดที่ต้องการจะแบ่งปัน เกิดจากความคิดที่ต้องการจะทำรองเท้า ที่มีราคาถูก แต่ให้คุณสมบัติที่สูงกว่า เพื่อทุกๆคนจะได้เข้าถึงสิ่งที่ดี เพื่อการพัฒนา เพื่อความสำเร็จของการวิ่ง ต้องบอกเลยครับว่า BMAI สี่สิบสอง เค Carbon Plus เป็นรองเท้าที่มีหน้าตาที่ดูดีเลยนะครับ มีตัวเลข สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า ซึ่งเป็นตัวเลขมาตรฐานของ ไอ เอ เอ เอฟ มาตรฐานของลอนดอนนะครับ การออกแบบของรองเท้าโดยภาพรวมมีอิทธิพลมาจาก Air Zoom Vaporfly Next Percent อย่างเห็นๆเลยนะครับ ด้านหลังของ heel cup นะครับมีการเย็บเป็น strap สีดำนะครับมีตัวอักษรภาษาจีนอยู่ด้านบนนะครับซึ่งเป็นการพิมพ์ลายความร้อนลงไปนะครับเสมือนน่าจะเป็นยางนะครับซึ่งตัวลิ้นตัวนี้สามารถดึงเพื่อสวมใส่รองเท้าให้สะดวกมากขึ้นนะครับในส่วนของรองเท้าด้านข้างด้านในก็มีการสกรีนโลโก้เหมือนกันนะครับซ้ำกันกับตัวตรงกลางรองเท้านะครับ ภาพรวมของรองเท้ามีหน้าตาที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับ Next Percent นะครับในกลุ่มของรองเท้าวิ่ง Super Shoe รองเท้ามีความเรียบง่ายไม่ได้มีการสกรีนลายอะไรมากมายให้หวือหวาหรือมีการเย็บอะไรที่ซับซ้อนบนตัวรองเท้านะครับ ในส่วนของรูร้อยเชือกรองเท้านะครับให้มาแบบห้าบวกหนึ่งนะครับมีทั้งหมดห้ารูแล้วก็บวกรูด้านบนสุดสำหรับ heel lock นะครับด้านหน้าของรองเท้าก็มีระยะร้อยเชือกรองเท้าตามมาตรฐานรองเท้าวิ่งที่ดีนะครับทั่วๆไปฝั่งด้านขวาก็มีรูปลักษณ์ที่เหมือนกันนะครับ ด้านหน้าผ้าบริเวณคอรองเท้านะครับด้านตะตุ่มเราเนี่ยจะมีตะเข็บการเย็บของรองเท้านะครับที่เป็นการเย็บเชื่อมระหว่างวัสดุที่คล้ายๆหนังกลับกับหน้าผ้าด้านหน้าที่เป็นส่วนประคองข้อเท้าเรานะครับซึ่งลักษณะการเย็บเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเย็บได้ละเอียดดีนะครับในส่วนของคอรองเท้าด้านหลังก็มีข้อต่อเหมือนกันนะครับของหน้าผ้าด้านหลังแต่มีสแตรปมาปิดทับไว้นะครับส่วนด้านข้างก็จะมีการเย็บรอบเหมือนกันครับส่วนปลายก็จบงานได้ค่อนข้างละเอียดดีนะครับ อย่างไรก็ดีในเรื่องของการเก็บงานที่คอรองเท้านะครับแอบยังรู้สึกว่าเจ้า BMAI สี่สิบสอง เค เนี่ยมันมีการเก็บงานรองเท้าที่แอบแปลกนิดนึงนะครับเพราะถ้าเทียบกับเจ้าตัว On Cloud Boom Echo ตัวล่าสุดซึ่งเป็นงานเก็บที่ดีที่สุดในขณะนี้นะครับในตลาดเลยเนี่ยจะเห็นได้ว่าไม่มีรอยเย็บครับจุดเชื่อมต่อของวัสดุสองตัวเนี่ยเหมือนจะถูกซ่อนเก็บอยู่ด้านในนะครับเมื่อเราเทียบกับเจ้า Zoom Fly ทรีนะครับเราก็จะเห็นว่างานเก็บก็จะไม่เหมือนกันเลยนะครับจะไม่มีรอยเย็บให้เราเห็นเลยครับบริเวณที่เป็นส่วนของคอรองเท้าของเจ้า Zoom แต่พอเรามองที่เจ้าตัว BMAI สี่สิบสอง เค เราจะเห็นว่ามีรอยเย็บซึ่งเป็นการเชื่อมระหว่างวัสดุสองตัวเข้าด้วยกันนะครับ
อย่างไรก็ดีแม้จะเป็นการเย็บต่อของวัสดุสองชิ้นแต่ไม่มีผลต่อความสบายในการสวมใส่เลยนะครับแอดได้ test เรียบร้อยแล้วบอกได้เลยว่าไม่มีผลครับเรามาดูในส่วนของหน้าผ้ากันบ้างนะครับเราจะเห็นว่าหน้าผ้าเนี่ยมีความบางมากเลยนะครับแต่มีความทนทานนะครับวัสดุที่นำมาทำเนี่ยแอดรู้สึกได้เลยว่าเป็นวัสดุที่มีคุณภาพนะครับแม้มันจะบางก็ตามซึ่งมีการ reinforce หรือมีการใส่ใยเป็นตารางทรงรูปทรงเพชรลงไปนะครับอ่าเรามาดูในส่วนของลิ้นรองเท้านะครับลิ้นรองเท้าเป็นผ้าใยสังเคราะห์นะครับแซนด์วิชกับแผ่นฟองน้ำตรงกลางด้านหน้าและด้านหลังวัสดุเดียวกันด้านบนบุฟูกนะครับเป็นบุคล้ายๆนวมให้ความรู้สึกผิวสัมผัสที่นุ่มนวลนะครับแม้ลิ้นรองเท้าอาจจะดูใหญ่หน่อยแต่มีความต้องการที่จะ cover หน้าเท้าหรือส่วนบริเวณของหน้าเท้าเรานะครับไม่ให้สัมผัสกับเชือกรองเท้า ถ้าเรามาดูในเรื่องของโครงสร้างของลิ้นรองเท้ากับตัวหน้าผ้าของ Zoom Fly เทียบกับตัว BMAI สี่สิบสอง เค แล้วเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่านิยามในการออกแบบที่มันมีความแตกต่างกันมากพอสมควร แม้ภาพรวมของวัสดุจะมีความใกล้เคียงกันนะครับ ในเรื่องของหน้าผ้าเนี่ยเป็นหน้าผ้าที่เป็นพลาสติกไฟเบอร์เนี่ยนะครับเหมือนกันเลย แต่ตัว Nike Zoom Fly ทรีเนี่ยทรงของรองเท้ายังมีความเป็นถุงเท้าอยู่ อย่างไรก็ดีแอดต้องบอกเลยครับว่าหน้าผ้าในส่วนของ BMAI สี่สิบสอง เค เนี่ยเทียบกับตัว Air Zoom Fly ทรี หรือแม้แต่ตัว Next Percent เนี่ยแอดขอบอกได้เลยว่าทำออกมาได้ดีมากครับ วินาทีนี้ต้องบอกเลยครับว่า BMAI เนี่ยทำผ้า gauze mesh ของตัวเองได้ใกล้เคียงกับ Vapor Wave มากๆเลยครับอ่าเรามาดูความบางของหน้าผ้าของ BMAI กันดูนะครับ เราจะเห็นได้เลยครับว่าโครงสร้างของ BMAI เนี่ยมันใช้หน้าผ้าตัวเดียวกันตลอดทั้งรองเท้าเลยนะครับ เพียงแต่ในส่วนของ heel cup หรือตัวส้นเท้าเนี่ยมันจะมีโครงสร้างบล็อกไว้อยู่ ถ้าเรามาดูหน้าผ้าของ Zoom Fly ทรี เราจะเห็นเลยนะครับว่ามันก็บางนะครับ เพียงแต่ว่ามันมีหน้าผ้าที่เป็นหลายชั้นซ้อนกันอยู่ จึงทำให้แสงเนี่ยไม่สามารถทะลุผ่านออกมาได้ ซึ่งเจ้า Zoom Fly ทรี ก็มี layer ของรองเท้าอยู่หลายชั้นมาก เพื่อที่จะทำให้ทรงของรองเท้าเนี่ยอยู่และในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะประคองหน้าเท้าของนักวิ่งเนี่ยให้มีความกระชับในการสวมใส่นะครับ อย่างไรก็ดีรูปทรงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคอรองเท้าที่ไม่มีการเย็บใช้วิธีการอัดลายความร้อน และมีการเก็บตะเข็บเข้าไปด้านในนะครับทำให้งานดูค่อนข้างที่จะเรียบร้อยมาก เจ้า Vapor Wave เนี่ยก็มีการทอเนี่ยที่มีรูปทรงเป็นตารางหมากรุกมากกว่าที่จะเป็นลายดอกจิกนะครับ อย่างไรก็ดีถ้าเทียบกับตัว BMAI สี่สิบสอง เค แล้วเนี่ยเราจะเห็นเลยว่างานของ BMAI สี่สิบสอง เค เนี่ยค่อนข้างที่จะเรียบและไม่ได้มีการเก็บงานที่เนียบแบบเจ้า Nike Air Zoom Fly ทรี นะครับ แม้ดูก็รู้ว่า BMAI พยายามจะใช้วัสดุให้น้อยที่สุดนะครับ อย่างไรก็ดีถ้าเรามาดูด้านในเราจะเห็นนะครับว่าบริเวณในเรื่องของรูร้อยเชือกรองเท้าเราจะเห็นเป็นวัสดุที่มีความแตกต่างกันสามชนิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงกำมะหยี่ที่ตรงรูร้อยเชือกด้านบนสองรูบนสุดนะครับ ตรงรูร้อยเชือกต่างๆ ก็จะมีวัสดุมาเสริมเพิ่มความแข็งแรง อย่างไรก็ดีลิ้นรองเท้าเหมือนจะเป็นตัวแปลกแยกออกมาสักนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีการเย็บอยู่แค่ประมาณหนึ่งนิ้ว ให้ติดกับตัวหน้ารองเท้านะครับ ซึ่งเจ้าลิ้นรองเท้าของ BMAI เนี่ยแอดค่อนข้างที่จะเป็นห่วงนิดนึงว่าในระยะยาวถ้ามีนักวิ่งที่ดึงเชือกรองเท้าที่ตึงมากเนี่ยมันจะดึงให้ตัวลิ้นนี่ขาดหรือเปล่านะครับ ในเรื่องของการเก็บงานด้านในก็ค่อนข้างที่จะเนียบในระดับหนึ่งครับ เจ้า Air Zoom เนี่ยถ้าเราดูแล้วเนี่ยในช่วงของคอรองเท้านะครับเราจะเห็นได้เลยว่ามีการเก็บงานที่ละเอียดมาก ในส่วนของลิ้นรองเท้าไม่มีเนื่องจากว่ามีการใช้ระบบเป็นถุงเท้าแทนนะครับแต่จะมีรูระบายอากาศด้านใน อย่างไรก็ดีเราก็จะเห็นรอยเย็บนะครับคล้ายกับเจ้าตัว BMAI ตรงคอรองเท้าเป๊ะเลยในส่วนของถุงเท้าด้านในของเจ้าตัว Air Zoom Fly นะครับในภาพรวมแม้ Nike จะใช้วัสดุค่อนข้างหลากหลายในการที่จะมาประกอบตรงหน้าผ้านะครับแต่ภาพรวมยังดูเนียนเป็นเนื้อเดียวกันลองมาเปรียบเทียบกับรองเท้าที่เป็นงานเนี้ยบที่สุดในตลาดตอนนี้นะครับคือเจ้า Cloud Boom Echo นะครับจะเห็นว่าบริเวณลิ้นเห็นไหมครับจะมีการเย็บที่ค่อนข้างที่จะดูแน่นหนามากนะครับเย็บให้มันโค้งเข้ากับรูปหน้าเท้ากันเลยทีเดียว ไม่มีการโยกไปโยกมานะครับเห็นไหมครับดูแน่นหนาเลยทีเดียวเชียว แต่ถ้าเทียบกับเจ้าตัว BMAI ของเราแล้วเนี่ยเราจะเห็นเห็นไหมครับว่าลิ้นของ BMAI เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหมือน เอ่อส่วนเกินของรองเท้ามาเป็นเหมือนกับแปะลงไปอะครับเราลองมาดูในส่วนของพื้นรองเท้า insole กันบ้างนะครับ เจ้า B ใหม่มีการสกรีนโลโก้ของ B ใหม่ลงไปที่พื้นรองเท้า insole ด้านใน มาดูว่าติดกาวกันไหมนะครับ ดึงออกไหมดึงออกนะครับ คือมีการติดกาวเป็นบางส่วนนะครับ ส่วนพื้นของรองเท้าเนี่ยมีการเจาะรูนะครับระบายอากาศนะเพื่อให้เวลาเราวิ่งเนี่ยไม่รู้สึกร้อน การเก็บงานของพื้นรองเท้าด้านในทำออกมาได้เนียบมากนะครับ เทียบเท่ากับแบรนด์ดังๆทั่วไปเลยนะครับ ไม่รู้สึกถึงความแตกต่างอะไร ภาพรวมพื้นด้านในแอดไม่มีอะไรตินะครับเรากลับมาดูในส่วนของเจ้า Zoom Fly ทรี บ้างนะครับ พื้นรองเท้าด้านในก็ดึงออกมาได้ตามปกตินะครับ เพียงแต่แผ่นรองพื้นรองเท้า insole เนี่ยมันมีการ refine หรือมีการออกแบบมาค่อนข้างที่จะดูดีขึ้นนะครับ ถ้าเทียบกับเจ้าตัว B ใหม่แล้วเนี่ยมันจะเหมือนเป็นพื้นรองเท้าที่ถูกตัดมาเฉยๆแล้วมาประกบเห็นไหมครับรอยเย็บด้านในไม่ต่างกับ B ใหม่เลยเห็นไหมครับถ้าเทียบกับ Zoom Fly แล้วอ่าเรามาดูในส่วนของ outsole ของเจ้า B ใหม่บ้างนะครับ ทางบริษัทเขาบอกว่าตัวพื้นเนี่ยเป็น Molecular ดี เอส พี Outsole นะครับ ซึ่งเป็นพื้นรองเท้าที่เป็นเทคโนโลยีเฉพาะของทางค่ายเลย ถ้าดูดีๆ เราจะเห็นเลยนะครับว่าเจ้าตัวพื้นรองเท้าเนี่ยครับมันเป็นเหมือนเสมือนกับผ้าใบอะนะครับ แล้วก็มีการ infuse หรือมีการนำเม็ดยางที่เป็นตัวไว้พือเกาะพื้นถนนเนี่ยมาแปะติดอยู่บนผ้าใบตรงนี้อีกทีนึงนะครับ ซึ่งภาพรวมเนี่ยแอดรู้สึกได้เลยครับว่าเป็นรองเท้าที่มีเทคโนโลยีที่แปลกใหม่มากนะครับ ในแง่ของตัวพื้นรองเท้าเนี่ยตรงส่วนของผ้าใบเห็นไหมครับมันจะเป็นผ้าใบแล้วก็ตีสลับกับตัวเม็ดยางที่ไว้สำหรับเกาะพื้นถนนนะครับ ช่วงกลางเท้าเนี่ยเม็ดยางจะตื้นนะครับจะมองแทบไม่เห็นเลย แล้วก็จะไปนูนเพิ่มเติมที่ช่วงของปลายเท้าหรือส้นเท้าอีกทีหนึ่งนะครับเห็นไหมครับจะมีส่วนที่นูนสูงขึ้นมานะครับ ช่วงกลางๆเท้าก็จะไม่มีเม็ดยางแอดว่าเกาะถนนได้ดีเลยครับ เรามาดูในส่วนของหน้าผ้าเพิ่มเติมครับ มีการอัดลายความร้อน สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า ซึ่งเป็นระยะมาตรฐาน full มาราธอนของ ไอ เอ เอ เอฟ นะครับ ส่วนหน้าผ้าที่เหลือก็จะมีการอัดลายความร้อนลงไปบริเวณรูร้อยเชือกรองเท้าต่างๆ เพื่อเสริมแรงในการรัดเชือกแล้วมันจะได้ไม่ขาดนะครับ มีการสกรีนลายตัว X หรือน่าจะเป็นสัญลักษณ์แปลว่าไฟนะครับ ในส่วนของส้นรองเท้าก็จะมีการตียี่ห้อ B ใหม่ลงไปนะครับ มุมรองเท้าด้านในก็จะมีการตีสัญลักษณ์ทั้งสองด้านนะครับ เป็นตัวทึบกับตัวใหญ่ที่บนกลางรองเท้า และมีการตีลายความร้อนตรงรูร้อยเชือกเหมือนเดิมครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับเจ้า Zoom Fly ทรี เราจะเห็นเลยครับว่าเจ้าตัว B ใหม่ สี่สิบสอง เค ก็มีเทคนิคหรือมีนิยามในการออกแบบรองเท้าหน้าผ้าเนี่ยไม่ต่างอะไรกับเจ้าค่าย Nike เลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือมีการตีลายความร้อนอย่าง Nike ก็จะมีตีเครื่องหมาย swoosh นะครับ มีการตีสัญลักษณ์ด้านหลังส้นรองเท้า มีเครื่องหมายสัญลักษณ์ของ Nike ด้านในนะครับ แล้วก็มีการตีลายความร้อนบริเวณรูร้อยเชือกรองเท้าเพื่อเสริมความแข็งแรงให้รองเท้านะครับ ภาพรวม Nike ก็จะดูค่อนข้างที่จะแน่นหนากว่านะครับอ่าบริเวณคอรองเท้าของเจ้า B ใหม่ก็จะมีการเย็บวัสดุที่คล้ายๆกำมะหยี่เข้ากับตัวหน้าผ้านะครับ เทคนิคการเย็บเนี่ยมีเหมือนกับตัว next percent นะครับ ในส่วนของคอรองเท้าเราก็จะเห็นว่ามีการบุฟูกเข้าไปด้านในนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ตาตุ่มของเราเนี่ยมีการเสียดสีและช่วยล็อกข้อเท้าเราให้อยู่ติดกับตัวพื้นรองเท้าไปด้วยนะครับ มีการบุฟูกที่นุ่มนะครับ กดเข้าไปเนี่ยจะนุ่มเลย พื้นรองเท้านะครับก็มีการเย็บในส่วนของรายละเอียดของเบอร์รองเท้าและ คิว อาร์ Code เนี่ยติดกับ insole ด้านในนะครับ อาจจะดูระคายเคืองแต่จริงๆไม่มีผลนะครับ ในส่วนของลิ้นรองเท้าก็ ค่อนข้างที่จะหนาใหญ่นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เชือกรองเท้าเนี่ยมาขูดนะครับ มีการบุฟูกด้านในอ่าวัสดุด้านในของลิ้นรองเท้าด้านบนนะครับ จะเป็นคล้ายๆกับกำมะหยี่นะครับ ให้ความรู้สึกสัมผัสที่นุ่มนวล บุฟูกเข้าไปเล็กน้อยตามจุดที่เป็นจุดร้อยเชือกรองเท้านะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีการใส่โลโก้อัดลายความร้อนด้านนอกด้วยนะครับ และมีสัญลักษณ์อัศเจรีนะครับ แปลว่าผู้ผลิตเนี่ยต้องการให้เราร้อยเชือกรองเท้าตรงรูตรงนี้ เพื่อป้องกันไม่ให้ลิ้นรองเท้าส่ายไปมานะครับ วัสดุของตัวลิ้นรองเท้าเนี่ยมันเป็นวัสดุที่บุกฟูกนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเป็นแซนด์วิชระหว่างตัวผ้าใยด้านบน แล้วก็ตัวผ้าใยด้านล่าง ตรงกลางจะเป็นฟองน้ำอ่ามีการอัดลายความร้อนบริเวณลิ้นรองเท้าด้านบนนะครับ เพื่อเป็นตัวปิดหน้างานให้ดูเรียบร้อยขึ้นนะครับถ้าเรามาดูในส่วนของคอรองเท้าเจ้า Nike Air Zoom Fly ทรี เราจะเห็นเลยครับว่ามันมีเป็นผ้ากำมะหยี่ด้านในแต่บุฟูกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งปัญหาของเจ้ารองเท้ารุ่นนี้เลยก็คือเวลาวิ่งเนี่ยถ้าข้อเท้าเราไม่ฟิตเนี่ยมันจะหลุดออกมาครับ ในส่วนของ midsole ของ BMAI สี่สิบสอง เค ครับโฟมค่อนข้างที่จะนิ่มดีดได้ดีนะครับ ส่วนแผ่นคาร์บอนเนี่ยด้านหน้ารู้สึกค่อนข้างที่จะงอง่ายกว่าของยี่ห้ออื่นๆเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าต้องการที่จะให้ตามหลักการออกแบบซีซอของทางแบรนด์ก็ได้นะครับ คือวิ่งไหลๆไปเรื่อยๆ ในส่วนของลวดลายบริเวณโฟมเนี่ยมีการทาสีดำแดงลงไปบนพื้นสีขาวนะครับ แต่จะเห็นว่าจะมีบางโซนที่มีสีเนี่ยเก็บไม่เรียบร้อยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าในเรื่องของความไม่ละเอียดของตัวพื้นโฟมก็ได้นะครับที่มีผิวขรุขระ ซึ่งแน่นอนว่าการทาสีลงไปบนพื้นวัสดุที่มีผิวที่ค่อนข้างที่จะขรุขระไม่เรียบเนี่ยการทำให้สีออกมาสวยสดและคมเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากพอสมควรนะครับ อย่างไรก็ดีมันก็ไม่ได้มีประเด็นในเรื่องของ performance ในการวิ่งของเราเลยนะครับ และภาพรวมของรองเท้ายังดูสวยงามนะครับ ไม่ได้ดูเป็นงานที่หยาบหรืองานที่ไม่ได้เรียบร้อยแต่อย่างใดนะครับ เราลองกลับมาเปรียบเทียบกับเจ้าตัว Zoom Fly ทรี ดูนะครับ เราก็จะเห็นว่าการ paint สีลงไปบนพื้นโฟมก็มีลักษณะที่มันใกล้เคียงกันเลยนะครับกับเจ้า BMAI สี่สิบสอง เค อย่างที่บอกครับว่าพื้นโฟมเป็นพื้นที่ไม่ได้มีความเรียบนะครับ เพราะว่าตัวพื้นผิวของโฟมเนี่ยมันจะมีความขรุขระตามเม็ดแก๊สที่อัดลงไปในตัวโฟมอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะทำให้สีออกมาเป็นลักษณะแบบนั้น แต่อย่างไรก็ดีแอดก็หวังว่าความเนียบยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นสำหรับการผลิตรองเท้าทุกประเภทและทุกยี่ห้อนะครับอ่าเรามาดูในเรื่องของน้ำหนักของรองเท้ากันบ้างนะครับ เปรียบเทียบน้ำหนัก body ล้วนๆเลยไม่รวมเชือกรองเท้าของ Zoom Fly ทรี จะจบอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด กรัมไซส์ แปดจุดห้า ยู เอส นะครับ เมื่อรวมสายเชือกรองเท้าเข้าไปแล้วจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสี่ กรัมนะครับต่อข้างอ่าเปรียบเทียบกับเจ้า B ใหม่นะครับ เมื่อกี้ สองร้อยห้าสิบสี่ นะครับ B ใหม่อยู่ที่ สองร้อย กรัมครับ ไม่รวมเชือกรองเท้า body ล้วนๆ เบากว่า ห้าสิบ กรัมนะครับอ่าพอเรารวมสายเชือกรองเท้าเข้าไปปั๊บบวกเข้าไปอีกประมาณ สี่ กรัมนะครับ โดยประมาณ อ่า สี่ กรัมจริงๆด้วย อ่าครับ ก็จะจบอยู่ที่ สองร้อยสี่ กรัมนะครับ เราก็จะเห็นว่าค่าเฉลี่ยของน้ำหนักเนี่ย B ใหม่เบากว่าเยอะเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของเชือกรองเท้ากันบ้างนะครับ สายเชือกรองเท้าอันแรกเป็นของ Nike Zoom Fly ทรี นะครับ เนื่องจากไม่ได้เป็นรองเท้าตัวท็อป เชือกรองเท้าก็ไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรมากมายนะครับ ก็ยังคงเป็นเชือกไนลอน cotton ตามปกตินะครับ ซึ่งเชือกของเจ้า Nike Zoom Fly นี่ไม่ยืดเลยนะครับ ดึงแล้วเนี่ยไม่มีการยืดหดอะไรทั้งสิ้น มาดูที่เชือกของเจ้าตัว BMAI สี่สิบสอง เค ครับ เขียนว่า Ever Beyond อยู่บนเชือกรองเท้านะครับ ซึ่งเจ้าเชือกรองเท้าเนี่ยเป็นวัสดุที่แอดไม่ค่อยคุ้นสักเท่าไหร่ จะว่าเป็น cotton เยอะขึ้นก็ไม่เชิงนะครับ เพราะว่าเนื้อผ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ คราวนี้เรามาเปรียบเทียบระหว่าง Nike กับเจ้าตัว B ใหม่บ้างนะครับ เราจะเห็นว่าเชือกของ Nike จะดูแล้วมีความหยาบมากกว่าตัว B ใหม่นะครับ เนื่องจากใช้วัสดุคนละเรื่องกันเลยนะครับ ไม่เหมือนกันครับ อย่างเจ้าตัว B ใหม่เนี่ยถ้าเราสังเกตความหนานะครับ ก็จะเห็นว่าแม้วัสดุมันจะต่างกันแต่ความหนาก็คือใกล้เคียงกันเลยนะครับ โดยภาพรวมเชือกของ B ใหม่เนี่ยมีความยืดหยุ่นมากกว่านิดนึงนะครับอ่าเรามาดู dimension ของเจ้ารองเท้า B ใหม่กันบ้างนะครับ เนื่องจากหลักการออกแบบของรองเท้าแบบ Relax Fit นะครับ รองเท้าจะมีการ offset size ขึ้นมาอีกประมาณครึ่งเซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไซส์ของแอดเนี่ยคือ แปดจุดห้า ก็คือ ยี่สิบหกจุดห้า เซนนะครับ แต่วัดได้จริงๆจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด เซนนะครับ ในมุมรองเท้าเนี่ยอาจจะมองไม่ค่อยชัดแต่มันคือ ยี่สิบเจ็ด เซนนะครับ ก็คือแถมมาให้อีกครึ่งเซนอ่าเรามาดู dimension ด้านข้างของรองเท้านะครับ ความสูงของ toe cup ด้านหน้าบริเวณนิ้วเท้าอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า เซนนะครับ ในส่วนของความสูงของกลางเท้านะครับจะจบอยู่ที่ประมาณ เจ็ด เซนติเมตรนะครับ ใครเท้าอูมใส่สบายแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงเลย ระยะขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ก็คือบริเวณเท้าด้านบนจะจบอยู่ที่ประมาณ แปด เซนติเมตรตรงรูร้อยเชือกรูเกือบสุดท้ายนะครับ ส่วนตาตุ่มนะครับ ความสูงจะอยู่ที่ประมาณ ห้า เซนติเมตรนะครับ เราลองเข้าไปวัดดูด้านในนะครับ ถ้าเราใส่รองเท้าเข้าไปเนี่ย ความลึกของตาตุ่มสามารถไปได้ถึง หก เซนติเมตรนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ตาตุ่มสูงขึ้นมาหน่อยใส่ก็จะสบาย ส่วนตาตุ่มเตี้ยเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า ห้า เซนติเมตรนะครับ ไม่งั้นจะรู้สึกระคายเคือง เรามาดูในส่วนของความกว้างของ heel cup นะครับ เราจะเห็นว่าตั้งแต่ตาตุ่มจนถึงหน้าเท้านะครับ จะมีความยาวประมาณ สิบ เซนติเมตรนะครับ ถ้าเราร้อยรูเชือกรองเท้าด้านบนสุดเนี่ยจะอยู่ที่ สิบ แต่ถ้าลงมาที่ตัวรูของ heel lock เนี่ยจะอยู่ที่ เก้า เซนติเมตร อยู่ที่ว่าต้องการฟิตขนาดไหนนะครับ ความสูงของ heel cup ด้านหลังนะครับอยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ก็จะปิดบริเวณ เอ็นร้อย หวายของเราได้พอดีนะครับ ไม่ได้สูงเกินไปแล้วก็ไม่ได้มีโปรไฟล์ที่เตี้ยครับ ในส่วนของความกว้างของระยะข้อเท้านะครับ เราจะเห็นว่าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เท้าค่อนข้างอูมหรืออ้วนเนี่ยก็ยังคงใส่สบายนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ารองเท้ารัดแต่อย่างใด ความกว้างของหน้าเท้าด้านหน้านะครับ จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด เซนติเมตรนะครับ ลงมาหน่อยบริเวณสายรูร้อยเชือกล่างสุดนะครับ ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ความกว้างของฐานรับฝ่าเท้านะครับ จะอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดเจ็ด ถึง เก้าจุดแปด เซนติเมตรนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ midsole บริเวณส้นเท้าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก มิลลิเมตรนะครับ ในส่วนของหน้าเท้าจะอยู่ที่ สองจุดแปด เซนติเมตรหรือ ยี่สิบแปด มิลลิเมตรนะครับ ภาพรวมของความสูงรองเท้าทั้งหมดด้านหลังนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง เซนติเมตรนะครับ ใกล้เคียงกับ Zoom Fly ทรีบวกลิ้นนี่เป็น สิบสี่ เซนครับในส่วนของการ offset gauge เท้านะครับ หรือมุมองศาของเท้าขณะวิ่งเนี่ย ถือว่ารองเท้ารุ่นนี้ไม่ได้มีการ offset อะไรมากนะครับ แม้จะดูโค้งด้านบนของรองเท้าเข้าด้านในนิดหน่อยแต่ไม่เยอะครับ อ่า เรามาดูในส่วนของการ correct gauge เท้าในส่วนของพื้นรองเท้าด้านหน้ากันบ้างนะครับ เราจะเห็นว่าพื้นรองเท้าด้านข้างด้านหน้านะครับ ไม่ได้มีพื้นโฟมที่ยื่นออกไปด้านข้างมากนะครับ จะเห็นนะครับว่าจะไม่มียื่นออกไปเลย ในส่วนของพื้นรองเท้าด้านในครับ ก็ไม่ได้มีส่วนโฟมที่ยื่นออกมามากเหมือนเจ้าตัว Meta Speed Edge หรือ Sky นะครับ เรามาดูในส่วนของพื้นรองเท้าบ้างนะครับ ทรงของพื้นรองเท้าก็จะเรียบๆนะครับ มีการปาดที่ตรงเอวรองเท้าเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะคอดนะครับ ใกล้เคียงกับเจ้า Zoom Fly ทรีนะครับ แต่ไม่ได้มีความอ้วนเท่ากับตัว Endorphin Pro นะครับ ในส่วนของทรงรองเท้าด้านหน้านะครับ จะเห็นว่าเชิดสูงขึ้นมานะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ Zoom Fly ทรีเนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่า
ตัวหน้าของรองเท้าของตัว B ใหม่ สี่สิบสอง เค เนี่ยจะเชิดขึ้นมาสูงมากเลยนะครับ เกือบจะเท่าหนึ่งของเจ้า Zoom Fly สาม เลยนะครับ หลังจากที่แอดได้เอารองเท้าไปทดลองบอกได้เลยครับว่าความเชิดระดับนี้เนี่ยมันเหมือนการบังคับให้เราเนี่ยวิ่งแล้วไหลไปข้างหน้าอย่างอัตโนมัติเลยนะครับ เราลองมาดูในส่วนของพื้น insole นะครับว่าจริงๆแล้วเวลาเราใส่ลงไปเนี่ยมันจะรัดกลางเท้าไหมนะครับ เจ้า B ใหม่ สี่สิบสอง เค ความกว้างสุดของพื้นกลางเท้านะครับอยู่ที่หกเซนติเมตรนะครับ ใครที่มีพื้นกลางเท้าที่อ้วนกว่าหกเซนติเมตรเนี่ยจะรู้สึกค่อนข้างที่จะแน่นแล้วนะครับสำหรับ Nike นะครับจะไปจนถึงประมาณเจ็ดเซนติเมตรนะครับ แต่เอาจริงๆแล้วจะถึงเจ็ดเซนติเมตรไหมเดี๋ยวแอดจะวัดให้ดูอีกทีนึงนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย Nike คับกว่าหรือไม่นะครับ เมื่อเราสลับรองเท้าไปอยู่ด้านหลังนะครับ เอาส่วนที่มันขึ้นมา support ตรงอุ้งเท้าออกเนี่ย เราจะเห็นเลยครับว่าของ Nike จะอยู่ที่ประมาณหกเซนติเมตรนะครับ สรุปแล้วในส่วนของพื้นที่กลางเท้ามีความใกล้เคียงกันนะครับ จุดสังเกตจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ Nike Zoom Fly สาม จะมีส่วนเติมของอุ้งเท้าเราขึ้นมานะครับ ใครที่มีอุ้งเท้าที่สูงนะครับ จะมีส่วนที่เติมเข้าไปได้ แต่ต่างกันก็คือในส่วนของเจ้าตัว B ใหม่นะครับ ถ้าเราเทียบ Nike กับ B ใหม่เราจะเห็นเลยครับว่า B ใหม่จะเรียบลงไปเลยครับ ไม่มีส่วน offset ตรงอุ้งเท้าของเราเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เท้าที่ค่อนข้างที่จะโก่งเนี่ยเวลาใส่เจ้าตัว B ใหม่แล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าไม่สบาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าสรุปรวมในเรื่องของ performance รองเท้านะครับ B ใหม่เนี่ยเหมาะสำหรับการวิ่งตั้งแต่ ห้า ไปจนถึง สี่สิบสอง กิโลเลยนะครับ เนื่องจากรองเท้าให้ความยืดหยุ่นในการใช้งานที่สูงมากนะครับ สวมใส่สบาย ในส่วนของเท้าเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีเท้าประเภทเท้าทั่วไปนะครับ คนที่เท้าแบนอาจจะใส่ได้นะครับ แต่ไม่แนะนำสำหรับคนที่เท้าโก่งมากๆ เพราะไม่มีส่วนรับอุ้งเท้าเลยนะครับ ในส่วนของรองเท้าเนี่ยอยู่ในกลุ่มของ maximalist นะครับ เพราะมีพื้นที่ค่อนข้างหนาเกือบ สี่เซนติเมตร ในส่วนของความนุ่มเด้งนะครับ แอดให้ความใกล้เคียงกับ Rocket X นะครับ มี feeling เหมือนกับวิ่งอยู่บนลูกโป่งยางแน่นๆหน่อยหนึ่งนะครับ รองเท้าเหมาะสมสำหรับการวิ่งทั้ง สองฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเน้น cadence ลงกลางเท้าและไปปลายเท้า หรือคนที่เน้น forefoot stride ก็คือเน้นปลายเท้าไปเลยนะครับ ก่อนที่จะสรุปนะครับ แอดขอให้เรากลับไปดูราคาของเจ้า B ใหม่ก่อนนะครับ คือ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ในส่วนที่แอดพูดมาทั้งหมดแล้วเนี่ย เมื่อแอดนำรองเท้าไปเปรียบเทียบกับเจ้าตัว Zoom Fly สาม แม้หลายๆคนอยากจะให้แอดเอาไปเปรียบเทียบกับตัว Vaporfly Next Percent นะครับ เพราะมีนิยามในการออกแบบที่ใกล้เคียงกันมาก อย่างไรก็ดีแอดมองว่าเจ้าตัว B ใหม่ สี่สิบสอง เค เนี่ยไม่ได้ตั้ง target ไว้ที่ Zoom Vaporfly Next Percent นะครับ แต่ต้องการที่จะทำให้รองเท้ามีประสิทธิภาพและมีความสามารถในการใช้งานใกล้เคียงกับ Zoom Vaporfly Next Percent ในราคาที่ถูกกว่า Zoom Fly สาม อีกนะครับ แอดจึงเอารองเท้า B ใหม่ สี่สิบสอง Carbon มาเปรียบเทียบกับตัว Zoom Fly สาม ให้เราเห็นว่าในภาพรวมเนี่ยเจ้าตัว B ใหม่ สี่สิบสอง เค มีราคาที่ถูกกว่า Nike Air Zoom Fly สาม ด้วยซ้ำแต่ประสิทธิภาพในการใช้งานมีความใกล้เคียงกับ Zoom Vaporfly Next Percent ค่อนข้างที่จะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักที่เบาการใช้งานที่สมบูรณ์แบบกว่ายืดหยุ่นกว่าครับอ่าขอแนะนำฟีเจอร์ใหม่นะครับ The X-Board เป็นการสรุป performance ของรองเท้าที่รีวิว เจ้าตัว B ใหม่นะครับเป็นรองเท้าที่ถูกสุดในตาราง มีน้ำหนักที่อยู่อันดับ สี่ นะครับ และในเรื่องของความสวมใส่สบายแอดให้อันดับหนึ่งนะครับ ในส่วนของการ support ของเท้ายังอยู่อันดับ ห้า นะครับ โดยภาพรวมถือว่าเก่งมากสำหรับรองเท้าราคา สี่พันเจ็ดร้อย บาท ก่อนจบซีซั่นนี้ขอฝาก วี อาร์ Slab นะครับ แพลตฟอร์มสำหรับการวิ่งสะสมระยะฟรีสำหรับท่านใดที่ชอบในการรีวิวและต้องการจะติดตามอย่าลืมกด subscribe และกดปุ่มกระดิ่งนะครับ